南无汉来甘那多来呀耶南无阿利耶婆卢揭帝，苏本来耶菩提萨埵婆耶摩诃萨埵婆耶摩诃迦卢尼迦耶安萨本来发黑苏丹那丹舍南无悉耶利多伊蒙阿耶婆卢揭帝斯佛来灵陀婆南无那来金子悉利摩诃梵高萨弥萨婆诃丹陀诸本阿斯云萨婆萨多南无波罗南无多揭摩诃遮公丹斯他安阿婆卢西卢迦帝迦。
Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยวันนี้เรากลับมาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าจินน่านะครับจริงๆตอนนี้มีเพื่อนขอเข้ามา ประมาณ สองถึงสาม เดือนได้แล้วจินน่า offlane นะครับก็ไม่มีโอกาสได้เล่นเลย ไอโอกาสตรงนี้ผมผมจะพูดว่า ผมแบนฟอเรนโนเพื่ออยากเล่นจินน่าใช่ไหม มันก็ต้องเจอตัวนี้นะครับมูลาดพอแบนมูลาดปุ๊บมันก็เจอฟอเรนโนผมไม่ไหวเลยครับผมกดแม่งเลย <laughs> ช่างมันนะครับวันนี้ก็เราก็มาเจอกับตัวนี้เลย แล้วเกมนี้เราไม่มีตัวแก้ทางมูลาดสักตัวหนึ่งเลยนะครับไม่มี stun ไม่มีอะไรอย่างนั้นเลยนะครับในเกมเกมนี้เขาก็อาจจะเล่นง่ายนะใน offlane มาในเรื่องของจินน่ากันบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็เล่นเป็นเป็นสาย tank tank damage หน่อยกึ่ง tank กึ่ง damage นะครับ damage ที่มีแทงอ่ะ หืม หืมมาดิ รองเท้าเกาะไว้เลยครับเราชนกับตัวกายภาพเราต้องรองเท้าเกาะครับ เขาน่าจะมาเช็คพุ่มนะในนี้ กระทืบกระทืบ เฮ้ย damage หรือตดมานี่ กับโอ้ my god จังหวะนี้อย่าเดินมาทางนี้เด้อโอ้อย่ามาเฉียดพุ่มไปก่อนเลยจ้า สำหรับชิ้นต่อไปครับก็เป็นอาโคนี่นะครับอาโคนี่ เอาไว้เผาตอนที่เรากด ulti นี่ไงกด โคตรแทงโคตรดูดเลือดดูดเลือดมานิดนึงไอ้ตอนนี้ไม่ไหวจริงว่ะ <laughs> มันสับในอีกคนละมิติหนึ่งเนี่ย เราไม่เราไม่สามารถทำ damage ได้ครับ จริงมันก็จะรำคาญแบบนี้นะครับ ในยุคนี้ slot ban มันก็มีเพิ่มมาก็จริงเป็น ฝั่งละสามฝั่งละสามก็ไม่พอครับสำหรับตัวที่มันโดนแก้ทางอยู่แล้วนะ วาย เขาเก็บ เอช พี ไปด้วย warp กลับมาเพื่อน warp กลับมาโอ้โหเหลี่ยมด้วยไม่ warp รอ creep เข้าก็ได้นะโอ้ดูเหมือนเพื่อนจะไดครับ สาม stack ไว้บัต มา โอ้โหมาตัวนี้ก็ได้ โอ้ตัวนี้ก็ได้ โอทาจีกลับไปแล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวก่อนแล้วจะพับ หลบเข้ามา ยากโยกบนโยกบนจังหวะนี้โยกบนจังหวะจุก ซ้ายซ้ายปึ๊บติดคือมา เจอจังหวะสามและสองให้หนึ่งกูสวน กูสวนนี่กลับเจดีไปเลย ไปรับรออยู่ที่กุฏิเราจะสวดมนต์ไปให้ จังหวะเทนมันก็ มีในการไถพยายามแบบว่าซิกแซกไว้ครับ ให้เขาแบบติดขื่อ ตรงนี้ผมสู้ไม่ได้จริงๆว่ะมูลาด อ่ะคนนี้แล้วก็โซลิงออร่าไว้ครับเอาไว้เป็นเจาะแค่นี้ก็พอส่วนมากเกมนี้ตัวบางนะมีแค่สองตัวที่จะเป็นแบบสายแท้งหน่อยก็จะเป็นหยานแล้วก็จะเป็นเทนนะครับสองตัวเลยที่เอาลงยากหน่อยแล้วก็ไปโฟกัสพวกอีริน ราสอะไรอย่างงี้นะครับมูลาดแล้วก็โฟกัสไม่ได้มีแค่สองตัวนี้ที่ใน fight ที่เราแบบเออพอแบบรับได้นะครับ ที่เหลือเราก็รอเล่นตามน้ำเอาเลย โอ้โหฮ่าฮ่า สนุกเขาแหละ เอาลูกไปคำไปกินแล้วหลบได้ซะด้วย ดูเหมือนเล่นลำบากแล้วกูช่างไม่แล้วกูเปิดเลยรำคาญแล้วมันว่ะมันว่ะ มันว่ะโอ้โห อ้า เจ็บกะ มันกลับมา มันจะโดนทันเดอร์เบิร์ดแล้วมันสวน อึ้งกิมกี่ในจังหวะนี้ก็แล้ว ไม่สนใจเหมือนกันแล้วกลับวัดเจดี อืมมาว่าอันตีนายกับอันตีเรามันจะ มันจะใครจะแจ่มกว่าใครจะแจ่มกว่ากัน <laughs> ของนายมีกี่นัด กลางเกมของนายมีประมาณ สิบสองนะถ้าจำไม่ผิดเรามันอันติทั้งวันครับ แต่ก็เกือบเดี้ยงเหมือนกันนะ ฟาร์มไปครับตอนนี้ก็ รีบๆมีของก่อนเกือบสู้อีกไม่ได้เหมือนกันนะครับ เฮ้ยมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมเกือบโดนเหมือนกันครับ แต่นายก็ไม่รอดแล้วว่าจังหวะนี้ทาจิ อ้าวลูกประคำไม่ตายเรียบร้อยครับ Soaring Aura ต่อมาก็เป็น Frost Guard นะอันเนี้ยสอง item ชิ้นนี้มันก็จะออกเป็น แท้งๆหน่อยนะครับ Soaring มันได้ เอช พี ประมาณหกร้อยนะครับ เอ่อ Frost Guard ก็ได้หกร้อยเออแต่ว่า passive ของ Frost Guard มันค่อนข้างที่จะดีครับสามารถ กันกายภาพกันเวทได้อีกนะครับแล้วก็โบนัสเวทอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสเวทนะถ้าจำไม่ผิดนะมีโบนัสเวทอยู่นะครับตัวนี้ เอ้ย เอาเลยยังไม่ขึ้น Soaring เหรอ ว่าผมน่าจะ มั่วซั่วตัวเหลงอยู่ครับ กลายมาขึ้น Frost Guard ก่อนโอเคเดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่ตอนนี้ผมมีแค่ อาโคนี่ ขึ้นเป็น Frost Guard แต่ Soaring ผมออกแน่นอนนะครับณตอนนี้ สายเจาะมี Soaring มี Staff of Null ให้เลือกนะครับในใจผมอยากเป็น Soaring อยู่เลยอยู่อยู่แล้ว อยู่แล้วเออถูกละ ลิ้นเริ่มพัน เล่นไปแปดนาทีลิ้นเริ่มพัน ได้วิชันขึ้นมาครับเอานกไป แต่ผมว่าผมกลับบ้านก่อนดีกว่าว่ะมานาหมด จังหวะอ้อมทันเดอร์เบิร์ดโอ้โหทำไมนายไม่เจ็บแล้ววะ <laughs> มาดิให้สองให้สองแล้วต้องแดนออกไปก่อนสำหรับรัฐแต่ผมโดนลำอยู่ตรงนี้ ออกไปแล้วนึกว่าจะลำสุด เปิดอันติเขาเรียกว่ามีแจ้นน่ะวิ่งกันแจ้นนะครับโอ้ซอคริงออร่ามาแล้ว คราวนี้เราก็สามารถกดอันติยื้อให้เพื่อนได้นิดนึงครับ ผมคิดว่ายื้อยื้อให้เพื่อนได้นิดนึงละ กลายเป็น offlane แบบสายแท้ละ เราจะเข้าให้เพื่อนก่อนนะครับ โอเค เงินเรานำอยู่นะครับพันเจ็ด score kill ก็ไม่ต่างกันมากสิบสี่ต่อสิบเอ็ดเรื่อง tower ก็เราได้เปรียบอยู่นิดนึงนะครับ เลนบนยังไม่แตก เดี๋ยวให้บัตเตอร์ไฟไปฟาร์มก่อนแล้วโดนทาจิโดนดักเก็บไปครับ ด้วยความการร่วมมือของฝั่งตรงข้าม เฮ้ยโอ้โห จิตใจบุญงาม มีรับ damage ให้ด้วย เราจะเข้าทางไหนดี ชิบหายแล้วมันโอ้โหมันสวนว่ะ นึกว่าเพื่อนจะไล่ต้อมันตอนนี้ผมจะได้อ้อมไม่เงย ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราจัดการให้ เรา จัดการให้วายตายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับโดนฟิกเกอร์เลี่ยม สู้เหรอสู้เหรอนี่ passive เราก็แรงอยู่แต่ผมขอโทษทุเรนเลยตอนแรกคิดว่าเขาจะไล่มาแต่ว่าเขาไม่สวนเลยอันนี้ผมก็งงเหมือนกัน กลับไปที่เลนบนนะครับ หลังจากที่เราได้ Soaring Aura ผมก็จะขึ้นเป็นโอมนะเอาไว้กันตัวเองซะหน่อยนะครับหลังที่เรากดอันตรงอติเรียบร้อยแล้วนะรอ skill cooldown นะครับ มาได้มวยไทย มวยไทยใจใจปลาซิลหรือเปล่าในจังหวะนี้แต่ไม่เอาดีกว่าครับมาเดิน ล่ามกอนออกก่อนครับ เอา หายแล้วแหวน แหวนเพื่อน love แหวนเพื่อน love โอ้โหโดนช้อนแกงหนึ่งสองสามแบบไม่ได้ขยับเลยชิบหายแล้ว ผมคิดว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เล่นออเล่นเลยนะครับผมคิดว่าเราต้องออเล่นกันหน่อยแหละเออเราจะไปตายสักส่วนมากแบบว่า อ่าดักโดนดักจับบ้างโดนนู่นโดนนี่นะครับผมคิดว่าถ้าออน่าจะเล่นได้เว้ย แต่ก็แต่ก็มีวันวันหยานอยู่เหมือนกันนะครับหยานกับตัวอีรินนะ มันเริ่มที่จะกลางเกม late game ขึ้นไปนะครับสองตัวนี้ก็จะน่า เริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่ที่เกมละ อยู่ที่เกมละมาแล้วครับสำหรับโอ๊บ ชิ้นสุดท้ายเหรอ ต้องเป็นสมุดเขียวปะวะ ไล่สุดครับตอนนี้หาข้อมูลแบบอย่างสุดจะหาจังหวะเหลี่ยมที่จะไถออกไปแต่ว่าไม่ได้ครับ เขาเรียกว่ารู้เหลี่ยมรู้ทรง โอ้โหแล้วเริ่มสับเจ็บขึ้นมาแล้วมูลาด นี่ถ้าไม่มีฝรั่งแฝงโลนี่เดินกลับบ้านแล้วนะ เอาดูดเลือดจาก รูนที่เอามาก่อนนะครับ นิดนึง โอ้โห เคลียร์หน่อยเพื่อนโอ้โหมันสับเรื่อยๆครับ ตอนนี้มูลาดมันเริ่มเอาเลยครับโดยที่ ฝั่งเราไม่มีคนแกล้งนะไม่มีคนขัดประมาณนี้ปกติผมจะเอาพวกมวย ไม่มวยก็ถีไม่มวยก็ถีแล้วก็ อะไรนะโอเมนนะครับ สามตัวนี้มาแก้มูลาดแต่ก็นั่นแหละมันเป็นอารมณ์ที่ ไม่มีตัวแก้ครับ พอตัวนี้มามันก็ตามน้ำครับ ก็ต้องตามสูตรไปก่อน เป็นยังไงล่ะ เว้ยจินน่าวัดเจดีว่ะ จินน่าวัดเจดีว่ะ โหเปิดอันติครับเราต้องถอยออกมาก่อน ไอตัวนี้มันเป็นบอสแมปนะครับ รอที่จะไล่ลำเรา เรื่อยๆเพื่อนเรื่อยๆครับเพื่อน อันนี้เพื่อนออกตัดเลือดให้เลยครับผมแค่จะเข้าไปกระทุ้งแบบนี้มึงก็มาดิ ผมขอโทษพี่ขอโทษพี่ ขอโทษครับพี่แยกกัน โอ้ยมันสับไม่เลิกเลย ตายเนี่ยจังหวะสวน ถือว่าถึกอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ถึกระดับแบบแท้งธรรมชาตินะครับ แต่ก็ทำหน้าที่ offlane ได้ดีอยู่นะตอนนี้นะ โอ้เรียบร้อย แม่เจ้าโวย อย่างนี้คอสเลเยอร์เสร็จฝั่งตรงข้ามแน่นอนนะครับ แน่นอนเนี่ย แน่นอน อีดิมันตีอยู่แน่นอนอ่ะเดินไปแล้วครับ ดูจาก minimap เขาเดินไปเรียบร้อยครับผมไม่มี contest ไม่ได้นะครับ ทำน้ำไปเสียก๊อตครับ เรียบร้อย ก็เหลือหน้าที่แค่จะกันได้ จะกันได้หรือเปล่า อืมตายไปหนึ่งแล้ว ไม่รอกันเลย ดูท่าทางน่าจะหยาบเลยครับ ถอยเลยถอยเลยเดี๋ยวโดน flicker ulti ครับ ไม่มีอะไรทำแล้วว่า มัน late แล้วอะสองตัว late แล้ว กลัวที่ไหนอะสองตัว late เข้ามาดิ ขอโทษครับพี่ เออเรียบร้อย ไถเข้ามา สวนเพื่อนยังได้ครับแต่ว่าหยานเข้ามาแล้วเปิดไร่ลำเข้ามาเลเวลสิบห้า เอาไปสอง ทุบไปหนึ่ง ลาเข้ามาต่อยโอ้โห triple kill เข้ามาแล้วจังหวะนี้ quad kill หรือเปล่า ulti flicker แน่นอนมีตัวมาบังให้ครับ เกือบจะได้เหมือนกันแต่ได้ shutdown เซิร์ฟรัสเข้าไป ดูเกมนี้เรื่อยๆครับ เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารแต่ว่าหมาม่วงยิงไปสองสองแล้วป้อม stun ตีเรียบร้อยครับเกมนี้ อันนี้ก็ตามระเบียบนะครับด้วยด้วยฮีโร่ด้วยเราสู้ไม่ได้ครับไม่มีตัวแก้ทางอะไรขนาดนั้นแต่ด้วยฮีโร่มันอะเอาไปเลนกลางอะดีที่สุดเพราะว่า offlane อะมันจะเป็นตัวที่ต้อง draft แก้ทางกันอยู่แล้วเนาะเออประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม